พรั่งพรูความรู้สึก กลับมาระเบิดความมันอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งในรอบ 13 ปีกับช้าง Music Connection Present Micro The Last Rock เล็กๆสำหรับตำนานร็อกมือขวาขวัญใจแฟนเพลงทั่วประเทศอย่าง ไมโคร แต่ทว่านอกเหนือไปจากโมเมนต์แห่งความสุขที่เกิดขึ้นบนเวทีแล้ว งานนี้แฟนๆที่ติดตามช่อง TikTok TANYALIYAH ของนักแสดงสาวชื่อดังธัญญาธัญญาเรศ ก็ยังได้ชื่นชมความน่ารักในอีกบทบาทของหนุ่ย อำพลลำพูนอีกด้วย เมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้นำเอาคลิปมุม X4 ซึ่งเป็นช็อตที่ลูกชายของหนุ่ย อำพลอย่างกายนวพลเดินทางมาให้กำลังใจคุณพ่อบริเวณด้านหลังเวทีคอนเสิร์ตด้วยการผูกอดกันอย่างอบอุ่น พร้อมกับเอ่ยคำพูดน่ารักในทำนองว่ากายรักพ่อครับ นอกจากนั้นแล้วธัญญาธัญญาเรศที่นำเอาคลิปวิดีโอดังกล่าว มาแชร์ยังได้แนบแคปชั่นข้อความบอกเล่าบรรยากาศแห่งความประทับใจด้วยว่า พี่หนุ่ย อำพลกับน้องกายอบอุ่นจังเลย ส่วนน้องเป็กมองตาปริบๆยิ้มแก้มปริโมเมนต์ดีๆหลังเวทีคอนเสิร์ตไมโคร โดยที่แฟนคลับแฟนเพลงรวมถึงชาวเน็ต ที่ได้มีโอกาสเข้ามาชมคลิปต่างก็รู้สึกใจฟูกับความน่ารักของทั้งสองพ่อลูกหนุ่ย อำพลและกายนวพลไปตามๆกัน